จัดซื้อนะครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มีความสำคัญและเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มีความวุ่นวายยากเย็นเหลือเกินนะครับสำหรับหลายๆคนที่เป็น GM ใหม่ๆเนี่ยถ้ายังไม่ชำนาญเรื่องนี้นะครับจะมีความยากในการบริหารมากๆเลยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับในการที่จะบริหารจัดซื้อวิธีง่ายๆแบบผมเองเนี่ยทำยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังกันเหมือนเดิมนะครับใครที่เป็น GM เก่งๆแล้วเชี่ยวชาญแล้วข้าม playlist ที่ชื่อว่าเรื่องเล่าจาก GM ไปได้เลยนะครับถ้าใครอยากจะฟังเรื่องนี้มาฟังไปพร้อมๆกันเลยครับไปเลย อย่างที่บอกนะครับว่าเรื่องของการจัดซื้อการสั่งซื้อเนี่ยมันเป็นหนึ่งประเด็นเลยครับที่หลายๆคนที่ไม่ชำนาญเนี่ยทำให้เราเนี่ยบริหารงานได้ค่อนข้างมีปัญหาแล้วก็ยุ่งยากครับคลิปนี้ก่อนพูดอย่างนี้ก่อนว่าผมอาจจะไม่ได้ไปลง detail ในเรื่องของวิธีการหรือกลยุทธ์นะครับไม่ได้บอกว่าเราจะต้องดูแลเรื่องราคายังไงต้องไปติดต่อซัพพลายเออร์ยังไงคัดเลือกซัพพลายเออร์ยังไงอันนั้นเอาไว้ก่อนแต่ผมจะมาพูดในเรื่องของโครงสร้างก่อนนะครับว่าในการบริหารเรื่องการจัดซื้อการสั่งซื้อเนี่ยควรจะทำยังไงนะครับอย่างแรกก่อนครับเวลาที่ผมเข้ามาแตะเรื่องนี้ในเวลาที่ผมรับงานเป็น GM ใหม่ๆเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่ผมจะพยายามแตะก่อนเพราะว่าในเรื่องของการสั่งซื้อจัดซื้อเนี่ยถ้าเราบริหารไม่ดีนะครับมันจะทำให้ยากและเกิดเป็นต้นทุนที่ไม่ควรจะเกิดครับผมจะเริ่มต้นจากการที่จัดการสั่งซื้อให้ดีนะครับพอเราจัดการสั่งซื้อให้ดีปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถควบคุมต้นทุนได้ดีควบคุมต้นทุนได้ดีเมื่อไหร่จัดซื้อได้ดีเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย P&L ในการที่จะทำเนี่ยมันจะง่ายเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเป็นโรงแรมเล็กๆครับในบางครั้งเนี่ยเราทำงานจัดซื้อหรือทำงานบัญชีเนี่ยเราไม่ได้มีระบบคอมพิวเตอร์นะครับที่เข้ามาดูแลทุกสิ่งทุกอย่างให้เราหลายๆที่ใช้ manual นะครับแล้วการทำ manual มันยากนะครับแล้วบางทีโรงแรมเล็กๆเนี่ยเราไม่ได้มีบุคลากรบัญชีที่เก่งมากๆที่จะเข้ามาช่วยเราดูได้นะครับเพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าผมพยายามหาวิธีครับที่เราจะทำยังไงนะให้งานเนี่ยมันง่ายขึ้นที่สุดนะครับผมเลยพยายามที่จะเริ่มต้นจากการสร้าง infrastructure ใหม่ในการที่จะแบ่งส่วนนั้นส่วนนี้ออกให้เป็นส่วนๆที่ชัดเจนและง่ายที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าผมแบ่งโครงสร้างของโรงแรมแต่ละที่เป็นยังไงเพื่อที่จะทำการสั่งซื้อเสร็จเอาบิลมาทำอะไรเพื่อที่จะง่ายในการทำ P&L นะครับเรามาดูกันก่อน เบื้องต้นก่อนเลยครับในการที่ผมจะบริหารเรื่องนี้เนี่ยผมจะมาดูก่อนครับว่าโรงแรม เราเนี่ย ให้สั่งซื้อของกี่ครั้ง ต่อสัปดาห์หรือต่อเดือน อันนี้เป็นประเด็นแรกก่อนเลยครับต้องมาฝึกเรื่องนี้ก่อนต้องมาจัดการเรื่องนี้ก่อนว่าเราเนี่ยให้โอกาสในการที่พนักงานจะเบิกของนะครับสั่งซื้อของเนี่ยเป็นความถี่เท่าไหร่ ใช้คำว่า1เดือนก็แล้วกัน ผมตอบแทนไม่ได้นะครับว่าในแต่ละโรงแรมเนี่ยควรจะต้องให้เขาซื้อของเนี่ยในแต่แผนกซื้อของเนี่ย กี่ครั้งต่อเดือน ตอบยากมากครับ มันอยู่ที่บริบทโรงแรม อยู่ที่ traffic ของโรงแรม อยู่ที่จำนวนแขกของโรงแรม และอยู่ที่สิ่งของที่เราต้องการจัดซื้อในแต่ละโรงแรม ผมตอบให้ไม่ได้ ต้องวิเคราะห์กันออกมาเอง ผมแยกของเป็น2ส่วนครับ ส่วนแรกคือของแห้ง หรือว่าเป็น guest supply อย่างเช่นอะไร ถ้าโรงแรมไหนที่มีห้องอาหารด้วย ของแห้งคือ น้ำปลา น้ำตาลนะครับ น้ำมันอย่างเงี้ย นั่นคือของแห้งเครื่องปรุงนะครับ Guest Supply ก็เช่นน้ำยาทำความสะอาด chemical ของแม่บ้าน กระดาษของแขกนะครับ กระดาษชำระ อุปกรณ์ช่าง อันนี้คือของแห้งหรือวัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ อันนี้คือ1อย่าง อีกอย่างนึงคือของสด ของสดเนี่ยโดยมากก็จะเป็นสำหรับโรงแรมที่มีร้านอาหารถูกไหมครับ ผมจะแบ่ง วันในการ ผมจะแบ่งความถี่ในการสั่งซื้อออกเป็น2ประเภทก่อน เพราะว่าในการสั่งซื้อของแห้งหรือวัสดุอุปกรณ์เนี่ยนะครับ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะให้แค่สัปดาห์ละครั้งในการสั่งซื้อ นะครับ หรือโรงแรมบางโรงแรมบอกว่า เอ้ยมัน traffic ไม่เยอะนะ เราให้2สัปดาห์ครั้ง หรือบางที่ที่ผมเจอโรงแรมเล็กๆเนี่ยครับ ให้เดือนละครั้งด้วยซ้ำ แล้วเราก็ manage กันดูครับว่าถ้าให้สั่ง1เดือนครั้งเนี่ย เขาจะสามารถควบคุมต้นทุน ควบคุมสต็อกให้ได้ไหม ไม่ใช่เราออกกฎมาว่าให้เบิกได้แค่เดือนละครั้งนะ แต่ระหว่างทางก่อนจะถึงเดือนหน้าเนี่ยก็สั่งซื้อนะครับ ใช้ petty cash ไปซื้อของกันเยอะแยะเต็มไปหมด ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันไม่เกิดประโยชน์ แต่เพราะฉะนั้น ดูที่ traffic ของโรงแรมก่อนว่า traffic เราเยอะแค่ไหน และที่สำคัญคือคนที่เป็นคนสั่งซื้อ คนที่อยู่ที่โรงแรมเนี่ยเขามีความสามารถในการที่จะควบคุมหรือเปล่า ถ้าเขาควบคุมไม่เก่ง ต่อให้คุณ ให้เวลา timing เขากี่ครั้งต่อเดือนเนี่ย เขาก็พลาดอยู่ดี เพราะงั้นเรื่องนี้ต้องมีการสอน ต้องมีการ training ว่าคุณจะต้องดูสินค้าที่มีอยู่ใน store ของคุณดูยังไง แล้ววางแผนยังไงจากครั้งนี้ถึงครั้งหน้าที่จะซื้อครั้งต่อไปเนี่ย คุณต้องซื้อของเท่าไหร่ อันนี้คือ skill นะครับที่เราต้องสอนแล้วก็บอกน้องๆว่าให้เขาทำให้เป็นได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราซื้อของที่เป็นวัตถุดิบนะครับ หรือว่าเป็นของที่เป็นอุปกรณ์เนี่ยของแห้งพวกนี้ กำหนดวันกันออกมาก่อนนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าผมบอกให้ไม่ได้นะว่าแต่ละโรงแรมเนี่ยจะต้องสั่งซื้อแบบไหน นั้นอยู่ที่บริบทแล้วก็อยู่ที่ traffic ของโรงแรมนะครับ อันนั้นคือของที่เป็นของแห้งหรือวัสดุอุปกรณ์ แต่ของสดครับ ของสดเองจริงๆเนี่ยบางที่นะที่ผมดูแลเนี่ยเป็นห้องโรงแรมที่มีห้องอาหารด้วยอย่างเงี้ยครับ บางครั้งผมให้สั่งทุกวันด้วย นะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้สต็อกของที่เป็นของสดเยอะๆ มันจะเกิดอาการที่ใช้แล้ว ถ้าซื้อทุกวันใช้คำนี้แล้วกัน ถ้าซื้อทุกวันเนี่ยบางครั้งถ้าเราไม่FIFO มันจะมีของที่ค้างอยู่ และของที่เป็นของที่เก่าแล้วไม่ได้ใช้นะครับ เราก็เลยบอกว่าถ้า traffic มันเยอะนะครับเราสามารถซื้อทุกวันได้มีซัพพลายเออร์มาส่งเราได้ทุกวันเนี่ย ก็ไม่ผิดที่จะให้ซื้อทุกวัน เพราะเราไม่ต้องการให้สต็อกนะครับ แต่ถ้าโรงไหนบอกว่าไม่เอาอะเราไม่อยากจะซื้อทุกวันนะครับ เพราะว่าไม่มีคนมาส่งเราต้องออกไปซื้อเองบอกว่าอาทิตย์ละครั้งได้ไหม อาทิตย์ละครั้งก็ได้ แต่ต้องดูว่าในครัวครับเขาสามารถ forecast ได้แม่นยำแค่ไหน ถ้า forecast ได้แม่นยำซื้ออาทิตย์ละครั้งไม่มีปัญหาเลยนะครับ สั่งได้ แต่ประเด็นที่ผมเจอนะ ประเด็นคือว่าในการสั่งซื้อของเข้ามาของในครัวเนี่ยครับ สมมติเราบอกว่าเราให้สั่งเข้ามานะครับ อาทิตย์ละครั้ง ในครัวก็จะมี forecast อยู่แล้วว่าแขกมีเท่าไหร่ เท่านี้เท่านั้นเท่านี้นะครับ ก็ซื้อของมาสมมติซื้อหมูมา10กิโล ประเด็นคือซื้อเท่าไหร่ผมไม่ว่าของที่เป็นของสด แต่การจัดเก็บนั่นคือเรื่องสำคัญ ซื้อหมู 10 กิโลมาถึงก็จับยัดเข้าตู้เย็น 10 กิโล จะใช้ก็ออกมาวางข้างนอก แล้วก็defrost นะครับละลายน้ำแข็ง ใช้เป็นชิ้นนิดนึง แล้วก็เก็บเข้าตู้อีก อย่างนั้นไม่ได้นะครับ มันไม่ถูกหลักการถนอมอาหารอ่ะเรื่องนี้เรื่องการถนอมอาหาร การสั่งซื้อของสดเข้ามาและการ cutting และการเก็บเข้าตู้เย็นเป็นยังไงเดี๋ยวผมค่อยมาทำให้อีกคลิปหนึ่งแล้วกัน อันนี้เอาเรื่องสั่งของก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นของเนี่ยนะครับผมแบ่งออกเป็น2ส่วน ส่วนที่เป็นของสดกับของที่เป็น guest supply หรือว่าของที่เป็นวัสดุอุปกรณ์นะครับ แยกกันแบบนี้ เพราะงั้น เราจะให้ทั้ง2อย่างเนี้ยสั่งซื้อในวันเดียวกัน timing เดียวกันก็ได้ ทั้งของสดและของที่เป็นของแห้งหรือว่าวัสดุอุปกรณ์เนี่ยให้สั่งสัปดาห์ละครั้งก็ได้ นะครับ ไม่แปลกหรือว่าของสดจะให้สั่งทีหน่อยก็ได้ไม่แปลก อันนี้แบ่งของเป็น2ส่วนก่อน ครับ คราวนี้อีกหนึ่งอย่างหนึ่งประเด็นก็คือว่า เราเองเนี่ยได้มีการแบ่งแผนกใน โรงแรมเราไว้ว่ายังไง ถ้าเป็นโรงแรมใหญ่ๆนะครับที่มี FC หรือ Financial Controller เนี่ยเขาจะมีการสร้าง Department ให้เราอยู่แล้ว นะครับ แล้วเวลาที่สั่งซื้อเขาก็สั่งซื้อของเป็น Department มันไม่ยากครับ เพราะเขามี System ในการควบคุมอยู่แล้ว ทุกคนต้องเดินไปที่คอมพิวเตอร์ แต่ละแผนกเดินไปคอมพิวเตอร์ แล้วก็สั่งของ เพราะนั้นก็เป็นการสั่งของแยกแผนก แต่พอเป็นโรงแรมเล็กๆปุ๊บครับที่เรายังไม่ได้วางแผนเนี่ย มันก็มีประเด็นมีปัญหาตรงที่ว่าบางครั้งอ่ะเราไม่ได้แบ่งโซน เราไม่ได้แบ่ง department ออกมาให้ชัดเจน เวลาสั่งซื้อก็ซื้อมันรวมๆกันเข้าไปนะครับ คราวนี้เราแยก cost ไม่ได้ เราทำต้นทุนไม่ได้ เราทำ P&L ยากลำบากมากๆนะครับ ลองนึกภาพดูนะครับว่าเราทำกันแบบนี้อยู่หรือเปล่า สมมุติว่าวันนี้นะ เรามีการสั่ง อะไรดีที่เราใช้กันหลาย ๆ แผนกอ่ะกระดาษก็ได้ครับ เราต้องการสั่งกระดาษ A4 นะครับ พอเราสั่งกระดาษ A4 อะครับ วันนี้สมมุติว่ามี 4 แผนกที่ต้องการสั่งกระดาษ A4 นะครับ เวลาเราไปซื้อเราจะซื้อที่ไหนก็แล้วแต่ grocery store หรือว่าจะไปซื้อที่แมคโครก็ได้ครับ เราซื้อกระดาษสี่รีม เราเดินไปหยิบกระดาษสี่รีมมาแล้วจ่ายเงินทีเดียวเป็น 1 บิลหรือเปล่า นะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นผมบอกว่าผมไม่ทำแบบนั้น ถ้า 4 แผนกสั่งกระดาษแผนกละรีม ผมจะมีบิลค่ากระดาษ A4 มา 4 ใบ แยกแผนกไปเลย บางคนบอกว่าก็ไม่เห็นจำเป็นเลยก็มีบิล1ใบแล้วก็ไปถ่ายเอกสารนะแล้วก็เอาไฮไลท์ขีดเอา ผมว่ามันยากนะครับคนซื้อไม่ยากครับคนซื้อโคตรง่ายเลยก็เดินไปซื้อสิไม่เป็นไรแต่คนบันทึกล่ะคนที่ทำ P&L ล่ะก็ต้องมานั่งแยกบิลมันแยกไม่ได้อยู่แล้วต้องมาถ่ายเอกสารแล้วมาขีดขีดขีดเอาว่าอันนี้ของที่ไหนของที่ไหนผมว่าทำอย่างนั้นปลายทางมันยากนะครับผมเลยใช้วิธีว่า มาจัดสรรกันก่อนเลยครับว่าแผนกที่ต้องการจัดซื้อของในโรงแรมมีอะไรบ้าง นะครับแยกกันออกมาให้ขาดเลยแยกออกมาให้ชัดเจนไปเลยนะครับหลักๆเลยอ่ะแน่นอนครับว่าเรามีแผนกอะไรมีแผนก front ใช่ไหม มีแผนกแม่บ้าน นะครับ เอาสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับอาหารก่อนนะมี front มีแม่บ้านมีช่างนะครับมีแอดมินนะครับแอดมินเนี่ยนะครับสำหรับผมนะผมแอดมินเนี่ยผมรวมกัน เป็น HR เป็น Executive Office อะไรแบบนี้อะไรที่เป็น Office เนี่ยผมรวมที่แอดมินหมดเลย นะครับมี front มีแม่บ้านมีช่างมีแอดมิน นะครับมีอะไรอีกนะครับอาจจะมีรปภ.ไหม นะครับหลักๆผมว่ามี4แผนก นะครับ front แม่บ้าน ช่างแอดมิน เท่านี้เลยนะครับที่จะต้องแบ่งในส่วนของการที่เป็น department แล้วส่วนที่เป็นอาหารเนี่ยผมจะซีเรียสหน่อยเรื่องการสั่งซื้อของในห้องอาหารนะครับเราจะไม่ได้บอกว่าสมมติถ้าเราต้องการซื้อ อาหารนะครับ เราก็บอกว่าก็คือแผนกอาหารไงแผนกครัวก็ได้นะครับเราจะสั่งซื้ออะไรก็สั่งซื้อเข้ามาสำหรับผมผมไม่เอาแบบนั้นเลยนะเพราะว่าอาหารเนี่ยมันเป็นต้นทุนที่เซนซิทีฟมากครับเพราะว่าอาหารหนึ่งอย่างมันใช้หลายแผนกเพราะฉะนั้นผมจะไม่สั่งอาหารเข้าครัวแล้วให้ครัวไปแบ่งไม่ผมให้สั่งแยกเลยนะครับสมมติเรามีอย่างนี้ครับสมมติห้องอาหารห้องเดียวเลยนะครับสิ่งที่ต้องแยกก่อนคือต้องทำความเข้าใจกับโรงแรมเราเองก่อนว่า โรงแรมเราเองเนี่ยนะครับ อาหารมีกี่ element มีกี่ department ผมแยกแบบนี้เลยแบบที่ผมแยกอยู่แล้วมันง่ายมันชัดเจนก็คือส่วนแรกก่อนเลยโรงแรมทุกโรงแรมมีห้องพักบวกอาหารเช้าถูกไหมครับผมจะแยก แผนกออกมาก่อน ว่า1แผนกคืออาหารเช้า ครับวัตถุดิบที่ใช้ทำอาหารเช้าจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมด แยกกันเลยนะครับไม่รวมนะครับอาหารเช้าแยกเป็น1แผนกนะครับอาหารอาลาคาร์ทที่ขายกลางวันกับเย็นผมแยกเป็น1แผนกนะครับอาหารพนักงานนะครับผมก็แยกเป็นอีก1แผนก นะครับหลักๆมี3ตัว อาหารเช้าอาหารที่ขายเป็นอาลาคาร์ทแล้วก็อาหารพนักงาน ผมแยกซื้อแบบนี้เลยถ้าใน3ส่วนนี้อาหารเช้าต้องการซื้อหมู1กิโลอาหารพนักงานซื้อหมู1กิโลอาหารอาลาคาร์ทซื้อหมู1กิโลผมจะไม่ซื้อหมู3กิโลเป็นบิล1ใบ ผมจะซื้อหมู3กิโลเป็นบิล3ใบแยกแผนกเพราะงั้นเนื้อหมู3กิโลจะมีบิล3ใบ ผมใช้วิธีนี้นะครับ ไม่ใช้วิธีนี้แล้วเวลาที่เรารวบรวมทำ P&L มันจะลำบากมาก ผมจะไม่ซื้อของเป็นล็อตแล้วก็อยู่ในบิลใบเดียวกันแล้วมาใช้ manual แยกมือไม่เอายาก นะครับ คนซื้อง่ายครับผมบอกเลยต้นซื้อคือต้นน้ำมันจะง่ายแต่ปลายน้ำล่ะ คนทำต้นทุนล่ะ คนที่บันทึก P&L ล่ะ มันยากเย็นไปหมดเลย คุณอย่าลืมนะ ถ้าใครที่กำลังดูคลิปอยู่แล้วคุณเป็นโรงแรมเล็กครับ โรงแรมเล็กกับโรงแรมใหญ่มันต่างกันนะครับ ทั้งด้วยของคุณภาพของคนและคุณภาพของซอฟต์แวร์ บางครั้งโรงแรมใหญ่ๆเขาทำได้ครับ เพราะว่าทุกอย่างมันถูกควบคุมและ control ด้วยซอฟต์แวร์อยู่แล้ว แต่ถ้าเราไม่ได้ถูกควบคุมและ control ด้วยซอฟต์แวร์ เราจะต้องทำต้นทางให้มันง่ายนะครับ ถ้าต้นทางมันยาก ปลายทางมันจะโคตรยากเลย เพราะฉะนั้นเคลียร์กันตั้งแต่ต้นทางเลยแยกทุกอย่างให้ชัดเจน เพราะฉะนั้นเราแยกแผนกออกมาก่อน แล้วในวันที่สั่งของครับ เราก็จะมีบิลสั่งของของแต่ละแผนก แยกแผนกกันออกมาเลยนะครับ ใน 1 วันถ้าโรงแรมเรามี7แผนกที่สั่งของ เราก็จะมี 7 บิลไง แล้วบางคนบอกว่าเอ้ยมี 7 บิลนะเราไปซื้อของที่แมคโครทำยังไง ก็ซื้อ 7 คันนะครับรถ 7 คันก็เข็นไปเลยครับ 1 คันก็สำหรับแผนกนี้ 1 คันสำหรับแผนกนี้ 1 คันสำหรับแผนกนี้ แล้วก็ไปจ่ายเงิน คุณจะจ่ายรวมก็ได้ผมก็ไม่ซีเรียสสมมติรถเข็น 7 คัน คุณจ่ายครั้งเดียวก็ได้ ไม่ซีเรียส แต่คุณจะต้องแยกบิลของแต่ละรถเข็นแต่ละแผนกออกมาเป็น 1 บิล ไม่ใช่รวมกัน อันนี้คือวิธีที่ผมทำครับ แล้วในการที่เอาบิลเหล่านี้ส่งมาให้น้องๆที่บันทึกบัญชีมันจะง่าย ถ้าคุณทำแบบนี้คุณเชื่อผมว่าคนบันทึกไม่จำเป็นต้องเก่งบัญชี ไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องบัญชี บันทึกได้เลย เดี๋ยววิธีการบันทึก P&L อะครับ P&L ในเรื่องของการบันทึก ค่าใช้จ่ายผมมาแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งให้ดูก็แล้วกัน มันอาจจะต้องมีการลง detail แล้วก็มาโชว์ให้ดูว่าในตารางที่ผมทำมันเป็นยังไง นะครับ อ่ะมันคือประมาณนี้เนาะคราวนี้ในเรื่องของมีประเด็นอีกหน่อยนึงคือเรื่องของการสั่งซื้ออาหารครับ อาหารที่ผมบอกผมแบ่งเป็น3แผนกใช่ไหม breakfast นะครับà la carte แล้วก็อาหารพนักงาน ไอ้3ตัวเนี้ย3แผนกเนี้ยนะครับ ต้องบอกว่าคุณแบ่งแผนกอย่างเดียวไม่พอนะ คุณแยกออกมาแล้ว แยกการสั่งซื้อเป็น3แผนกชัดเจน บิลก็เป็น3บิลชัดเจน อาหารมาก็แยกกันกองออกมาชัดเจน แต่ถ้าคุณแยกชัดเจนแล้ว ตู้เย็นในครัวคุณไม่แยก คุณไม่ต้องทำครับ ไม่เกิดประโยชน์ คุณสั่งซื้อแยกใช่ แต่เวลาที่ของเข้ามาคุณจับไปยัดรวมในตู้เย็นตู้เดียวกันหมด คุณก็คุมอะไรไม่ได้อยู่ดี เสียเวลาไม่ต้องทำนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำแบบนี้มั่นใจและ make sure นะว่าตู้เย็นคุณแยกได้ ถ้าคุณไม่มีตู้เย็นคุณมีตู้เดียวคุณต้องจัดสรรดีๆ ตู้เย็น1ตู้จะจัดสรรยังไงให้มันของ3ส่วน นะครับ แต่ถ้าคุณมีตู้เย็น3ตู้ แผนกไหนแผนกนั้นไปเลยตู้หนึ่งตู้หนึ่งตู้หนึ่งอย่างเงี้ยผมเห็นด้วยทำแล้วมันจะดี นะครับ อันนี้คือวิธี basic ก่อน ผมยังไม่ได้ลงวิธีการบันทึกนะ ผมไม่ได้บอกแล้วนะว่าผมไม่ได้มาคุยในคลิปนี้เรื่องของการหาซัพพลายเออร์ในการจัดซื้อ แต่ผมคุยเรื่องของการจัดแบ่งแผนกการจัดซื้อในด้าน operation ยังไงให้มันลงตัวที่สุด นะครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งที่แนะนำให้ก่อน แต่ว่าการจัดซื้อเรื่องของการหาซัพพลายเออร์ การบันทึก P&L เรื่องการจัดซื้อการจัดจ้างอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาแยกกันเป็นอีก EP หนึ่งก็แล้วกันนะครับ EP นี้ประมาณนี้ นะครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปผมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับ